ม แซ่บน้องนาง แซ่บบ่ แซ่บ สบายดี
โดยสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเดือนพาซิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮามีเมนูหยังพี่อาน้องนาง
โดย ผัดหมูบ่
มื้อนี้สาวเดือนกับน้องนางบ่ได้พาพี่พาน้องมาซิ่งเนาะแล้วก็บ่ได้อยู่นามื้อนี้อ่าอยู่เฮือนคือสิแม่นมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องสิไปนาเนาะเฮาก็สิมาอ่าผัดหมูผัดเผ็ดหมูนะเนาะพี่น้องแต่ว่าผัดแต่ละคนก็สิบ่คือกันเนาะเพราะว่าสูตรเฮามักแบบนี้เฮาก็สิผัดแบบนี้พี่น้องกลับไปเบิ่งนำกันเลยพอหมูของเฮาก็เตรียมไว้แล้วผักหญ้าเฮาเตรียมไว้หมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ขัวหมู โดย โดย
มีแต่อ่าให้น้องนางมื้อนี้ให้น้องนางเป็นเชฟพี่น้องให้น้องนางโชว์ฝีมือมื้อนี้เพราะน้องอ่าเพราะว่าสาวเดือนเองสิเป็นคนจับกล้องให้เพิ่นแต่เก่านี่มีแต่สาวเดือนเฮ็ดเนาะกับเพิ่นจับกล้องให้มื้อนี้ก็สิให้เพิ่นอ่า
เป็นเชฟมือหนึ่งเนาะ โดย
โชว์ฝีมือพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่ฮู้ว่ามันสิแซ่บหรือบ่ก็ไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดแซ่บส่ำใดพี่น้องโดยไปกันเลยเนาะพี่น้อง
โดยวันนี้กับน้องนางกระจุไฟดังไฟแล้วเลยเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็สิเอาน้ำมันมาใส่
โดยมื้อนี้ให้น้องนางเนาะเฮ็ดอ่าเมนูอ่าผัดหมูพี่น้องเอ้ย
โดย อ่าน้ำมันลงไปนิดนึง เอาพูดหลายมันจะ
ให้หม้อร้อนก่อนเนาะพี่น้อง
หมอกระดำดำเนาะทุกคน
<coughs> แต่ว่าเฮาผัดอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อนี้ให้น้องนางเป็นเชฟมื้อนี้ สาวเดือนเป็นคนจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย
ค่ะให้น้ำมันอุ่นก่อน
ให้หม้อร้อนก่อนเนาะพี่น้อง
โดย
หม้อก็ใส่นี่นะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่ถ่านได้ใส่ฟืนได้นี่
ฟืน เตาแต่ว่าใช้ฟืนเนาะ นี่หมูของเรา นี่เนาะทุกคนนี่หมูของเรา
อืม กระเทียมเผ็ดพี่น้อง
โดยอันนี้หมะเผ็ดนี่กระเทียมเนาะ
ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย เราก็บ่ต้องคั่วไหม้ปานใดเนาะเพราะว่า โอ้น้ำมันกระเด็นแล้วนี่ อืมหอมแล้วนี่ผัดให้หอมก่อนเนาะ แล้วจะค่อยเอาหมูลงน้ำหลัง ให้น้องนางเป็นเชฟมานี่ให้น้องนางเฮ็ดเลยมื้อนี้
เลย
สาวเดือนสิเป็นคนถ่ายซิมถ่ายกินพ่อมื้อนี้ ให้น้องนางเป็นเชฟซะ
ปีใหม่แล้วเอาหมูลงเลยไปเลย
โดย หมูลงเลย
โดย
ผัดๆไปเลยพี่น้อง เพราะว่ามันก็สิติดหม้อได้เนาะหากน้ำมันหมูยังบ่ออกเลยพี่น้อง
อ่าสมัคร
ติดหม้อติดหม้อ
เรือนครัวก็หกไงเนาะพี่น้องเนาะมันอยู่มันยะมีฟืนมีฟีน หลายแนว อืมน่าจะแซ่บพี่น้องน้องนางเฮ็ดมื้อนี้
อ่ากำลังสมัคร
โอ้ยข้าวดังคักเลยพี่น้อง กินแบบเผ็ด
สมัครหมักพริกเนาะ กินหมักเผ็ด
มื้อนี้ให้น้องนางเป็นเชฟมื้อนี้
บ่
มันจับกล้องก็สิจามได้นี่ เอาเอาอันนั้นลงแล้วไงพักลงก่อน
ผักลงเนาะบัดนี้ นี่ผัก มียอดบักบวบนำ
แต่เนี่ยมันบวบอะไรแซ่บพี่น้อง เอาผักใส่กับปรุงไปน้ำเลยแบบนี้พี่น้องเลย
ตอนนี้กะสาวนางก็สิมาปรุงเนาะ
ปรุงรสเลยพี่น้อง
โดยเอารสดีลงไปก่อนเนาะ รสสบะน้อย
รสดีก็โอ้ยหูฉันหูใหญ่ข้างนอกรสดีก็ได้
โดย
คอยอันนั้นลง เจาะลายแบบมันนั่นนะพี่น้องเลย
แห้งเกินเนาะมันลงหลายเกิน อ่ะพอพอ มุดก็กินอะไรเนี่ย
ใส่น้ำตาลหน่อยนึงให้แซ่บเพิ่มความแซ่บพี่น้องเลย
น้ำตาล น้อยมากน้อยมากทุกอย่าง
พอแล้ว
แป้งนัว
หน่อยนึงปิงนัวกันเนาะ
ของสลัด
พอนัว อือหือเป็นแต่แซ่บเลยพี่น้องโอ้ โห เป็นแซ่บคักเป็นแต่แซ่บคักน้องนางเฮ็ดหอมหอย
หอม
อีหยังน้ำปลาบ่
น้ำปลา สักนิดนึงเนาะ
ถ้าลองมาซีมเบิ่งฝีมือของน้องนางพี่น้องว่าสิแซ่บส่ำใด ถ้ามาซีมเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดแซ่บส่ำใดพี่น้อง
โดย
มีแต่ถ้าให้อ่าผักสุกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ค่อยปรุงค่อยซีมเบิ่งแล้วก็จึงปรุงไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย ปกติผัดหมูนี่เราสิหุงข้าวเจ้ากินพี่น้องแต่มื้อนี้บ่ได้หุงเนาะเพราะว่าเรานึ่งข้าวหลายแล้วมื้อนี้
โดย
ก็เลยสิอ่า ผัดซื่อๆ แต่ซีมเบิ่งฝีมือน้องนางว่าสิแซ่บส่ำใด สิสมกับหน้ากับตาอยู่บ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมนูที่เพิ่นเฮ็ดก็อู้น่ากินอยู่เด้พี่น้อง น่ากินอยู่นี่ ถ้าเดินสิซูมให้เบิ่ง ป๊า แต่แซ่บพี่น้องเอ้ยท้องห้องออกๆแล้วนี่ กะหล่ำอ่าขัวใส่กะหล่ำปีกับอัน ยอบักบวบพี่น้องยอบักบวบนี่แซ่บสุดๆเลยใส่ต้มหมี่นี่แฮ่งแซ่บ แต่ว่าความมักไผมักลาวเนาะแต่ว่าบางคนนี่ก็บ่มักแต่สาวเดือนนี่มักเพราะว่ามันสิเป็นแบบ กึดๆหั้นนะพี่น้องเป็นแบบกะล่อนกะล่อนกึดๆนั่นแหละ ก็เลยแซ่บ อืมหอมอ่อยๆจักหน่อยจังปรุงแล้วน้องนะซีเบิ่งซีเบิ่งรสบัดรสชาติเป็นจั่งใดบ่แล้ว
โดย แซ่บ ต้องแซ่บ
ต้องแซ่บน้องนางเฮ็ดนี่ต้องแซ่บอยู่แล้ว
โดย
กับข้าวมื้อนี้ อื้อหือ ท้องก็ฮ้องพี่น้อง นี่นะเห็นบ่เออให้พี่น้องเบิ่งซูมเบิ่งใกล้ๆ โอ้น้องนางก็เหือแตกเหือแตนน้องนางแม่แม่
ร้อน
แม่ครัวทำกับข้าวก็ได้
โดย ผักยังบ่เปื่อยซ้ำเนาะ
แม่นผักยังบ่เปื่อยถ้าผักเปื่อยก่อนจึงปรุงแล้วก็ค่อยไปกินเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาเป็นเวลาแปดโมงเก้าโมงแล้ว แต่ว่ากินข้าวเช้าอะไรก็บ่อยากคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เสียงสาวเดือนก็สิแหบเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวเดือนอ่าเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย แบบ หวัดนี่ก็บ่ค่อยหายขาดปานใดพี่น้องแบบกลับมาสองสามมื้อเป็นอีกซี้นะ ว่าง่ายก็มื้อเราสุขภาพเราอ่าบ่สมบูรณ์มื้อใดก็เราก็เมื่อยแบบมื้อใดร่างกายเราอ่อนเพลียหั้นนะพี่น้อง
โดย อากาศเปลี่ยนแปลงไปแต่ละมื้อเนาะ
เราเมื่อย แม่นอากาศเปลี่ยนดุ โอเค สุกแล้วพี่น้องเอ้ยพักกันเลย
โดยปรุงเลยเนาะทุกคน
โดยมีแต่สิปรุงปรุงแล้วก็ตักใส่จานแล้วไปกินพี่น้องป้าโธ่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
น่ากินแท้นี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปเอาจานก่อนแป๊บ
ฝีมือของน้องนางนี่ เจ้าเดือนก็อยากได้นี่ ท้องห้องเอาออกเลย โอเคพี่น้องตักเลย
ตักเลยเนาะทุกคน
อือหือ
อืม
โอ้แต่แซ่บขนาด พูนหอมอ้อยห้อย ผัดเผ็ด ผัดหมูขัวหมูแหละว่าง่ายกับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสูตรแต่ละคนบ่คือกัน ก็มีหลายแบบนะ มาไปกินข้าวนำกันเลยบัดนี้ โดยมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
มื้อนี้อ่าสาวเดือนมาซิมฝีมือสาวนางพี่น้องว่ามันสิแซ่บส่ำใด นะน้องนางเฮ็ดให้กินมื้อนี้เนาะ มีอ่าหมักแตงพี่น้อง มีหมักแตงแหน่แล้วก็
หมักแตง แจ่ว
มีแจ่วหวาน มีอ่าผัดหมูของน้องนางเฮ็ด
โดย
มีปลาหมึกกับปลาแห้งพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็สามอย่างแต่มากินข้าวเหนียวร้อนๆเลย กินนำกันพี่น้อง
โดย ซิมเลย
อืมหอมอร่อยพี่น้อง
เปิดก่อนเปิดก่อน
แล้วสาวเดือนสิซิมอัน ของน้องนางก่อนเนาะเราสิเฮ็ดแซ่บหรือบ่ หมูสามชั้นเลยพี่น้อง นี่เด้อ อืม แซ่บน้องนาง
แซ่บบ่ แซ่บ ใหญ่แฮง
อืม แซ่บแบบนี้ น้องนางเฮ็ดแซ่บแซ่บคนนี้เป๊ะเผ็ดๆเลยพี่น้อง นี่เลย อืมคำยังไงอ่ะ
โดยแซ่บ
แซ่บเข้ากันเลยนี่ น้ำก็แซ่บนี่จำน้ำก็แซ่บพี่น้องเลย อืม มาเด้อกินข้าวนำกัน อยากน้ำได้เนี่ยเนาะพี่น้องอยากน้ำเนี่ย สานางเฮ็ดกินเป็นแต่แซ่บเพิ่น สานางสะเดือนกินเป็นแต่แซ่บ นี่เลย อืม ถึงคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเลยยังแซ่บ เดี๋ยวอิ่มไว้อีกคำใหญ่นะ
โดย
น้องนางเฮ็ดแซ่บอยู่น้องนางเฮ็ดก็ได้ น้องนางละพัด นี่เลยพี่น้อง อืม วันนี้กับฝนตกพี่น้องมื้อนี้คือตกอีก ตกทุกมื้อแหละแต่บ่ค่อยแห้งเนาะบางมื้อก็แห้งมื้อก็บ่แห้ง อือหือ คำบางใหญ่บางใหญ่เลย มันแซ่บเนาะ เห็ดคำใหญ่ๆเลยมันแซ่บพี่น้องเลย แซ่บปะ แซ่บมันนะเห็ดแซ่บแซ่บ แซ่บนัว กินหมักแตงลงไป อืมกันกรอบๆ ปลาหมึก กินลายกินลายตุ้ยพี่น้อง <laughs> ไม่วันลาย ไม่วันก็ลาย อิ่มเลยได้นี่ ชาเดือนนะ กินกา อิ่มพี่น้องไง อิ่มไว้ พอกินน้ำก่อนเข่าเด้ อืม หมูสามชั้น แซ่บ ยังกินมันเป็นแซ่บยังกิน อืม อร่อยเลย มาที่ยาเลยพี่น้องคือว่าอิ่มเลยทั้งอยากยังแซ่บอยู่ <laughs> ยังแซ่บอยู่ได้นี่มันอิ่มแล้วก็ได้ อืม เอออิ่มแล้วพี่น้อง จะน้องนางกินพี่น้องเลย กะคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องมีแต่มาแต่งอ่ากินแล้วก็มากินข้าว ให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็มาอัน ให้พี่ให้น้องกินนำกันนี่แหละพี่น้องก็มากินนำกันเด้อยังหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เบิดเด้อนี่
โดย
คันพี่น้องบ่มากินนำบ่เบิดเด้อนี่ กินนำกันมากินข้าวนำกันมื้อวันก็หลายหลายพี่น้อง นี่ก็ สาวเดือนกัน ขอบอ่าขอขอบใจหลายๆเด้อคนเบิ่งคนชมแล้วก็ ที่บ่กดข้ามโฆษณาสาวเดือน ที่อ่าเอฟ
โดย
ซี ทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนี่อ่าคอยให้กำลังใจสาวเดือนอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็โอ้เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยสาวเดือนอยู่แต่ว่าสาวเดือนก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆที่เพิ่นยังเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็เพิ่นฮักแพงครอบครัวของสาวเดือน อ่าสาวเดือนก็ ดีใจนะพี่น้องเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ฮักแพงทั้งครอบครัวของสาวเดือนเพิ่นก็ คอย support เฮาแบบเฮาเกี่ยวให้อ่าเฮ็ด เฮาเฮ็ดเกี่ยวกับช่อง YouTube นี่เพิ่นก็คอย support เฮาเนาะพี่น้อง อ่าสาวเดือนก็บ่มีหยังหลายมีแต่ขอขอบคุณขอบคุณขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงความเจ็บอยู่ได้ความไข้อย่าซุมีเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอขอบใจหลายๆที่บ่กดข้ามโฆษณาสาวเดือนเนาะ แล้วก็คอยอันติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวเดือนกับน้องนางพี่น้อง
โดย
แต่ว่า น้องนางกับอ่าน้องอ่าสาวเดือนนี่ก็สิขอตัวลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็คลิปหน้าก็จั่งพ้อกันใหม่เพราะว่า สาวบางคนก็บอกว่าเออสาวเดือนนี่บ่ได้ตอบเม้นแม่นสาวเดือนก็ตอบอยู่เม้นก็ได้ บางเม้นก็ตอบบางเม้นก็บ่ตอบเนาะแต่ว่าสาวเดือนนี่อ่านเห็นทุกเม้นเด้อพี่น้องกับพี่น้องบ่ต้องน้อยใจเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี หลายๆที่ เอฟ ซี นี่ support เนาะแล้วก็คอยติดตามคอยอ่าให้กำลังใจแล้วเพิ่นก็
โดย
เพิ่นก็มีอ่า เพิ่นก็คอยบอกว่าเออเพิ่นก็บอกเราว่าจั่งซั้นจั่งซี้นะพี่น้องแต่ว่าอยากให้สาวเดือนเฮ็ดอ่าคลิปใดก็ อ่าคอมเมนต์มาได้หรือว่าบ่คอมเมนต์ก็ทักหาทางส่วนตัวก็ได้เนาะพี่น้อง แล้วก็สาวเดือนก็ถ้าว่าเห็นเม้นก็สิตอบเม้นพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่เห็นก็คือว่าแหละเนาะบ่ได้ตอบ <laughs> ก็ขอโทษนำหลายๆเด้อที่เม้นใดอ่าที่สาวเดือนบกพร่องเม้นใดสาวเดือนบ่ได้อันตอบเม้นนะพี่น้องก็ขอโทษนำหลายๆโดยสำหรับคลิปนี้ก็เฮาสองคนสาวเดือนกับน้องนางก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางนี้ก็สาวเดือนก็กินข้าวอิ่มแล้วแต่น้องนางยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นอิ่มหรือบ่พี่น้องโดยสบายดี
โดย สบายดี